สวัสดีครับรับชมข่าวเวลา 10 นาฬิกานะครับมีคำยืนยันจากฝ่ายความมั่นคงนะครับว่ามีการก่อกวนการชุมนุมของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามนะครับไปติดตามรายละเอียดจากคุณพิษณุแป้นวงจากทำเนียบรัฐบาลกันเลยครับ
ทางนี้นะครับความเคลื่อนไหวของมือที่3นั้นยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ทางด้านของหน่วยงานความมั่นคงนั้นยังคงเฝ้าจับตาดูครับ พลโทภราดร พัฒนาถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ยอมรับว่าข่าวเรื่องมีผู้เตรียมซื้อเสื้อแดงไว้ก่อกวนการชุมนุมของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามในวันเสาร์นี้เป็นเรื่องจริงโดยการข่าวพบว่าเป็นการเตรียมการของกลุ่มก่อความวุ่นวายที่เป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลซึ่งจะรวมตัวอยู่รอบพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่ทั้งนี้ยังไม่สามารถเชื่อมโยงว่าการเตรียมการของกลุ่มดังกล่าวเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองหรือไม่และยังไม่สามารถดำเนินการจับกลุ่มได้เนื่องจากการซื้อหรือขายเสื้อสีแดงสามารถทำได้ปกติและไม่สามารถเอาผิดได้นอกจากนี้ยังพบว่ามีการเตรียมใช้อาวุธหนักแต่เบื้องต้นในการตรวจสอบยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอว่าจะมีการก่อเหตุรุนแรง ขณะที่ทางด้านของนายประชาประสบดีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่ากระทรวงมหาดไทยไม่ได้สกัดกั้นการเดินทางเข้ามาชุมนุมแต่ได้ให้ทำความเข้าใจกับประชาชนแล้วซึ่งทำให้ยอดผู้เข้ามาร่วมชุมนุมลดลงตามที่ได้มีการคาดการไว้อย่างไรก็ตามยังพบว่ามีความพยายามจ่ายค่าหัวให้ผู้มาร่วมชุมนุมหัวละ
ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกยิ่งลักษณ์ ก็ให้ความสำคัญ ความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชน ท่านรัฐมนตรีว่าการท่านจารุพงศ์ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการท่าน พลตำรวจโทจักรีหลกและตัวผมเราก็มีการพูดจาหารือกันติดต่อทางโทรศัพท์ตลอด ก็ได้ติดตามความเคลื่อนไหวแต่ไม่ได้สกัดกั้นนะฮะ
1-2,000บาทซึ่งเป็นกลุ่มนักการเมืองและกลุ่มก่อสร้างที่เสียผลประโยชน์
ก็มีการรายงานประสานกับท่านผู้ว่าการจังหวัด รวมไปถึงท่านนายอำเภอ
อย่างไรก็ตามนะครับมีคำยืนยันจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าจะไม่มีการคาดโทษผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่ปล่อยให้ประชาชนนั้นมาร่วมชุมนุมครับ
ครับปิดท้ายกันที่กัวเตมาลานะครับเกิดเหตุจลาจลเรือนจำแห่งหนึ่งครับที่มีระบบรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากที่สุดนะครับโดยนักโทษได้จับเจ้าหน้าที่ไปอย่างน้อย7คนครับ นักโทษราว40คนได้จับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในเรือนจำอย่างน้อย7คนรวมถึงนางพยาบาล1คนไว้เป็นตัวประกันที่เรือนจำแห่งหนึ่งชานกรุงกัวเตมาลาซิตี้อย่างไรก็ตามไม่มีตัวประกันคนใดได้รับบาดเจ็บ เรือนจำแห่งนี้มีนักโทษราว157คนครับส่วนใหญ่รับโทษจำคุกยาวนานหลายปีในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางการกัวเตมาลาต้องส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารออกลาดตระเวนโดยรอบเรือนจำแห่งนี้เพื่อป้องกันเหตุร้ายไม่ให้ลุกลามออกไปอีกทั้งนี้นักโทษเหล่านี้เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงสิทธิในการเข้าเยี่ยมนักโทษและปรับปรุงคุณภาพอาหารในเรือนจำให้ดีขึ้นครับ รับชมข่าวช่วงต่อไปนะครับเวลาประมาณ 11 นาฬิกาครับสวัสดีครับ